ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับกระผมนายช็อป กับรายการ Dark Black แพคมาเล่า ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนคงเคยได้ยินชื่อของ Leviathan สัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเลในพระคัมภีร์ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของตำนานอสุรกายตนนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ ความหมายของชื่อ Leviathan คือผู้ที่ขัดขวางความศรัทธา Leviathan มาจากตำนานของพวกฮิบรู เป็นสัตว์ประหลาดที่มาจากทะเลลึก มีลักษณะคล้ายมังกรบางจำพวก คือจะมีลำตัวยาวขนาดใหญ่ ศีรษะยาว ฟันแหลมคม มีปีกที่กลางลำตัว นัยน์ตาดุร้าย เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีพลังร้ายกาจมาก ใช้เวทมนต์ได้ เป็นสัตว์ที่ควบคุมผืนน้ำ บ้างก็เชื่อว่าสามารถควบคุมฤดูฝนได้ เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดพายุครั้งใหญ่ ส่วนใหญ่ไม่เป็นภัยต่อมนุษย์ เนื่องจากชอบอยู่อย่างสันโดษ บางคนก็นับว่าเป็นเจ้าแห่งมังกรของท้องทะเลทั้งปวง Leviathan เป็นจอมปีศาจแห่งความริษยา ถูกกล่าวถึงทั้งในคัมภีร์ยิวและไบเบิล ว่าเป็นสัตว์ทะเลขนาดใหญ่ มีหลายหัว มีฟันแหลมคมเหมือนจระเข้ มีดวงตาดั่งขนตาของตะวัน บางครั้งมันก็ถูกกล่าวว่าเป็นพลังงานแห่งความสับสนวุ่นวาย เมื่อครั้งพระเจ้าสร้างโลก บางตำราก็กล่าวไว้ว่ามันคือ Rahab อดีตเทวทูตองค์หนึ่งในสวรรค์ เทวทูตแห่งยุคกำเนิดโลก กล่าวไว้ว่า Leviathan ถือกำเนิดขึ้นในวันที่ห้าของการสร้างโลก นักศึกษาไบเบิลบางคนที่ศึกษาเกี่ยวกับปีศาจคิดว่า Leviathan ก็คือไทรแมตของชาวบาบิโลเนียนนั่นเอง แต่ทว่าในไบเบิลนั้นจัดให้ Leviathan เป็นสัตว์ดุร้ายทั้งมวลที่อาศัยในน้ำ เมื่อถึงวันแห่งการพิพากษา วิญญาณที่ไม่บริสุทธิ์จะถูกกลืนกินเป็นอาหารของ Leviathan แม้ว่ารูปร่างของมันจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงมันก็ถูกจัดว่าเป็นปีศาจที่ร้ายกาจที่สุดและน่ากลัวที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจินตนาการออก ในหนังสือ Book of Job ที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวคริสต์และฮิบรู Leviathan ถูกบรรยายไว้ว่าเป็นเป็นปีศาจร้ายที่มีลมหายใจเป็นไฟ เมื่อมนุษย์ได้เห็นมันจะต้องกรีดร้องด้วยความกลัวอย่างช่วยไม่ได้ แม้แต่ทหารกล้าผู้ผ่านสงครามมาอย่างโชกโชน ยังต้องกรีดร้องเหมือนผู้หญิง และยืนร้องไห้เหมือนเด็ก ความหวาดกลัวในปีศาจตนนี้ได้มีมานานมาก ซึ่งถึงขนาดปรากฏใน Dead Sea Scroll แต่ที่น่าสนใจคือในบันทึกนี้บอกไว้ว่าสักวันหนึ่งบุตรแห่งแสงจะทำลายบุตรแห่งความมืด และนำมาซึ่งหายนะของเลเวธาน ส่วนเหตุที่เลเวธานได้เป็นตัวแทนแห่งความอิจฉานั้นมีทฤษฎีต่างกันออกไป บ้างก็ว่ามันอิจฉาที่มนุษย์อยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ มีอิสระเสรี แต่มันต้องถูกกักขังอยู่ในท้องทะเล บ้างก็ว่ามันอิจฉาในพลังอำนาจของพระผู้เป็นเจ้า แต่ถึงอย่างไร มันก็เป็นตัวแทนแห่งความหวาดกลัวของมนุษย์ มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพกาล เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ Leviathan ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อน ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไร รอดูกันได้เลยนะครับ